ยังคงดิ้นรนที่จะกวนและก้อนที่ละลายยาก ปล่อยมือของคุณและทำให้เนียนเรียบทันที ด้วยการกดเบาๆ พลังอันทรงพลังขับเคลื่อนหัวกวนสามง่ามอันเป็นเอกลักษณ์กลายเป็นเครื่องดื่มปั่นในทันที ไม่ว่าจะเป็นนมผงโปรตีนผง ผงทดแทนอาหาร หรือกาแฟน้ำผลไม้ หรือผงเพื่อสุขภาพก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย การออกแบบสามง่ามเข้าไปลึกถึงก้นถ้วย 360 องศา โดยไม่มีมุมตาย คนแรงไม่มีก้อนละลายในไม่กี่วินาที และมีรสชาติเนียนเรียบราวกับผ้าไหม วัสดุเกรดอาหารปลอดภัยและมั่นคง การออกแบบความจุขนาดใหญ่เพื่อตอบสนองความต้องการในแต่ละวัน การทำงานด้วยปุ่มเดียวง่ายไปจนถึงสุดขั้วเช้าที่วุ่นวาย อุปกรณ์ออกกำลังกายชายามบ่ายแบบชิลๆ ทุกที่ทุกเวลา เพลิดเพลินกับความอร่อยเนียนละเอียดที่ละลายได้อย่างสมบูรณ์แบบ การทำความสะอาดที่สะดวกสุดๆ ล้างออกด้วยน้ำแล้วทุกอย่างจะสะอาด ทำให้การกวนที่น่าเบื่อเป็นเรื่องของอดีต อัปเกรดประสบการณ์การดื่มของคุณเริ่มต้นด้วยถ้วยนี้ ถ้วยคนอัตโนมัติสามแฉกยอดนิยม ช่วยให้เครื่องดื่มของคุณสดชื่นขึ้น ชีวิตที่ประณีตเพลิดเพลินกับความนุ่มนวลเพียงเลือกมัน